สวัสดีค่ะ ผมชื่อนายภูสิษฐ์ นวลป้อง นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 2 รหัส 66170047 วันนี้จะมาสอนเรื่องรู้ทันป้องกันโรคความดันโลหิตสูง อาจารย์ที่ปรึกษา ดร.สาลินี จินดาวุฒิพันธ์ แผนการสอนทางสุขภาพฉบับนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางในการสอนและให้คำแนะนำแก่ผู้มารับบริการ ณ ห้องตรวจโรงพยาบาลธัญบุรี เพื่อให้ผู้รับบริการมีความเข้าใจในเรื่องของความหมาย สาเหตุ อาการ วิธีการรักษา การปฏิบัติตัวและการป้องกัน เมื่อเป็นโรคความดันโลหิตสูง ทั้งนี้เพื่อให้สามารถนำหลักคำแนะนำเหล่านี้ไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงสามารถดูแลตนเองและลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยผู้สอนหวังว่า แผนการสอนนี้จะเป็นประโยชน์และสามารถเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจความถูกต้องเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงทั้งในด้านป้องกันและการจัดการโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการสอนนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่ได้รับจากแผนการสอนนี้จะช่วยให้ผู้รับบริการมีสุขภาพที่ดีและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข เรื่องรู้ทันป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ผู้สอนนายภูสิษฐ์ นวลป้อง กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้สูงอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป ที่โรงพยาบาลธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี วันเวลาในการสอน วันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 2567 เวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.สถานที่สอนของเราก็คืออาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี แนวคิดของโรคความดันโลหิตสูง โรคความดันโลหิตสูงเกิดจากความผิดปกติในการควบคุมความดันเลือดในร่างกาย อาจมีสาเหตุมาจากการที่หลอดเลือดแดงตีบแคบ หรือการที่หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อปั๊มเลือดไปยังอวัยวะต่างๆในร่างกาย เมื่อความดันโลหิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจะทำให้เกิดความเสียหายต่อหลอดเลือดและอวัยวะสำคัญอื่นๆ ได้แก่ เช่น หัวใจ ปอด ตับ และสมอง โรคความดันโลหิตสูงมักไม่มีอาการที่ชัดเจนในระยะแรก แต่ถ้าไม่ได้รับการรักษาอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และภาวะไตวาย วัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้รับบริการได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องความดันโลหิตสูง อันตรายจากความดันโลหิตสูง และให้ผู้รับบริการนำความรู้ที่ได้ ปรับพฤติกรรมและรักษามาปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันและควบคุมความดันโลหิตให้มีประสิทธิภาพ หัวข้อแผนการสอนมีทั้งหมด 6 เรื่อง 1. ความหมายของโรคความดันโลหิตสูง 2. ประเภทของความดันโลหิตสูง 3. สาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง 4. อาการของโรคความดันโลหิตสูงและภาวะแทรกซ้อน 5. การป้องกันและการจัดการโรคความดันโลหิตสูง 6. การรักษาโรคความดันโลหิตสูง สถิติโรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่มักเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ คนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน และผู้ที่มีพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมาะสม โรคความดันโลหิตสูงในประเทศไทย ตัวเลขปี 2565 โรคความดันโลหิตสูงเป็นปัญหาสุขภาพของสำคัญของคนไทย กระทรวงสาธารณสุขในปี 2565 พบว่าประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงถึง 6.8 ล้านคน ซึ่งเพิ่มจากปี 2564 ถึง 200,000 คน และยังมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นกว่า 500,000 คนในปี 2566 ความหมายของโรคความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูง คือภาวะที่ความดันโลหิตในร่างกายสูงกว่าค่าปกติเป็นเวลานาน โดยความดันโลหิตสูงคือแรงดันของเลือดที่ไหลเวียนไปส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อความดันโลหิตสูงขึ้นเรื่อยๆ จะส่งผลให้หลอดเลือดแข็งตัวตีบตันได้ง่ายขึ้น ภาวะความดันโลหิตสูงหรือว่า Hypertension เป็นภาวะที่พบบ่อย บางรายอาจมีภาวะดังกล่าวนานหลายปีโดยไม่แสดงอาการ อย่างไรก็ตาม แม้จะไม่แสดงอาการแต่จะสร้างความเสียหายต่อหลอดเลือดและหัวใจ ซึ่งสามารถตรวจพบความเสียหายเหล่านี้ได้ ความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้จะเพิ่มความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพเรื้อรังอื่นๆ เช่น หัวใจวาย และโรคหลอดเลือดสมอง ทั้งนี้ภาวะความดันโลหิตสูงมักจะพัฒนาต่อเนื่องจากช่วงหลายปีและสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย ทั่วไปภาวะความดันโลหิตสูงมักไม่มีสัญญาณหรืออาการใดๆ แม้ว่าความดันโลหิตสูงจะอยู่ในระดับที่สูงเกินปกติ บางรายที่มีภาวะความดันโลหิตสูงอาจมีการปวดศีรษะ หายใจ หรือมีเลือดกำเดาไหล อย่างไรก็ตามอาการเหล่านี้มักไม่แสดงจนกว่าความดันโลหิตสูงจะอยู่ในขั้นที่รุนแรง ประเภทของความดันโลหิตสูงมีด้วยกัน 2 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ 1. ความดันโลหิตสูงชนิดไม่ทราบสาเหตุ Primary or Essential Hypertension พบได้ประมาณ 95% ในผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงทั้งหมด ส่วนใหญ่พบในผู้ป่วยที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกี่ยวข้องและทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง ได้แก่ กรรมพันธุ์ ความอ้วน การมีไขมันในเลือดสูง การรับประทานอาหารที่มีเค็มจัด การไม่ออกกำลังกาย การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ ความเครียด อายุที่มากขึ้น และประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ประเภทของความดันโลหิตสูงชนิดที่ 2 ก็คือความดันโลหิตสูงชนิดที่ทราบสาเหตุ secondary hypertension พบได้น้อยคือ 5-10 ส่วนใหญ่เกิดจากมีพยาธิสภาพของอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยจะส่งผลให้เกิดแรงดันเลือดสูง ส่วนใหญ่อาจเกิดจากพยาธิสภาพที่ไต ต่อมหมวกไต โรคหรือความผิดปกติของระบบประสาท ความผิดปกติของฮอร์โมน โรคของต่อมไร้ท่อ โรคครรภ์เป็นพิษ การบาดเจ็บของศีรษะ การใช้ยาและการถูกสารเคมีเป็นต้น สาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ อายุที่มากขึ้น ความเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูงก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย พันธุกรรม หากพบว่าคนในครอบครัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ด้วยเช่นกัน เชื้อชาติ บางเชื้อชาติอาจมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากกว่าเชื้อชาติอื่นๆ ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขได้ โรคประจำตัว โรคเบาหวาน โรคไตเรื้อรัง และภาวะไขมันในเลือดสูง เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงในการเกิดโรคความดันโลหิตสูง พฤติกรรมการกิน การรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูง ก็คือเกลือ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การดื่มน้ำอัดลมมากเกินไป พฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น การสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย การนอนหลับไม่เพียงพอ และความเครียดเรื้อรัง น้ำหนักหรืออ้วนหรือค่ามาตรฐานของ BMI เกินกว่า BMI น้ำหนักตัวที่มากเกินไปจะส่งผลให้หัวใจทำงานหนักขึ้น และเพิ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูง อาการของโรคความดันโลหิตสูง 1. ปวดศีรษะ 2. เวียนศีรษะ มักพบว่ามีการเกิดร่วมกับการปวดศีรษะได้ 3. เลือดกำเดาไหล 4. เหนื่อยหอบขณะทำงาน หรือมีอาการเหนื่อยหอบจนนอนราบไม่ได้ แสดงถึงการมีภาวะหัวใจห้องล่างล้มเหลว 5. อาการอื่นๆที่อาจพบได้ ได้แก่การเจ็บหน้าอก สัมพันธ์กับการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด การมีเส้นเลือดหัวใจตีบ หรือการมีกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวมากจากภาวะความดันโลหิตสูงที่เป็นนานๆ ภาวะแทรกซ้อนของโรคความดันโลหิตสูง ตา เมื่อความดันโลหิตสูงอาจทำให้หลอดเลือดบริเวณจอรับภาพของตาแตกหรือมีเลือดออก ประสาทตาเสื่อม และตาบอดได้ 2. หัวใจ เกิดภาวะหัวใจหนา ผนังกล้ามเนื้อหัวใจขยายใหญ่ขึ้นแต่ไม่แข็งแรง ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น หลอดเลือดหัวใจหนาขึ้น เสี่ยงต่อการขาดเลือดได้ง่าย อาจเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว มีอาการหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ มีอาการบวม ไต ความดันโลหิตสูงเรื้อรังอาจทำให้เนื้อไตที่เกี่ยวข้องกับการกรองของเสียออกจากร่างกายเสื่อมเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน สมอง โรคความดันโลหิตสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือเลือดออกในสมอง หลอดเลือดแดงใหญ่เกิดการโป่งพองหรืออาจเกิดฉีกขาดของผนังหลอดเลือด หากรุนแรงอาจเสียชีวิตได้ การป้องกันและการจัดการโรคความดันโลหิตสูง 1. ควบคุมน้ำหนัก การมีน้ำหนักตัวมากเกินไปหรืออ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคความดันโลหิตสูง การลดน้ำหนักเพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อ 5 วันต่อสัปดาห์ 3. รับประทานอาหารที่มีต่อสุขภาพ เน้นผักผลไม้ไม่แปรรูป ลดการบริโภคโซเดียม ไขมันอิ่มตัวและน้ำตาล 4. จำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอาจเพิ่มความดันโลหิตสูง 5. ลดความเครียด การจัดการความเครียด เช่น การทำสมาธิ โยคะ หรือการฟังเพลง ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ การตรวจร่างกายสุขภาพทุกๆปี ควบคุมการดัน 6. ควบคุมการบริโภคเกลือ การบริโภคเกลือมากเกินไป สามารถทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ควรลดการบริโภคเกลือและอาหารที่มีโซเดียมสูง การรักษาโรคความดันโลหิตสูง จากการศึกษาที่ผ่านมาได้ข้อสรุปชัดเจนแล้วว่า การให้ยาลดความดันโลหิตสูงให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน สามารถลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากความดันโลหิตสูงได้ นอกจากการรับประทานอาหารแล้ว ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงทุกรายควรจะได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการรักษาโรคความดันโลหิตสูง ไม่ต้องใช้ยาร่วมด้วยดังนี้ ออกกำลังกายแอโรบิก หมายถึงการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลา เช่น วิ่ง เดินเร็ว ว่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 15-30 นาที 3-6 วันต่อสัปดาห์ และการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ การลดปริมาณแอลกอฮอล์เพื่อควบคุมความดันโลหิต หมายถึงการกำจัดการบริโภคแอลกอฮอล์ให้อยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยการดื่มไม่เกินปริมาณที่แนะนำ เช่น ไม่เกิน 2 หน่วยต่อวันสำหรับผู้ชายและ 1 หน่วยต่อวันสำหรับผู้หญิง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงที่เป็นความดันโลหิตสูงที่จะเพิ่มขึ้นได้ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอาจทำให้ความดันโลหิตสูงได้ 3. จัดการกับความเครียด ใช้เทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิ การฝึกหายใจเพื่อลดความเครียด 4. การใช้ยารักษาโรคความดันโลหิตสูง Hypertension มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อควบคุมและลดความดันโลหิตสูงให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ซึ่งสามารถลดความเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรง เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคไตเรื้อรัง การใช้ยาจึงเป็นส่วนสำคัญของการจัดการโรคความดันโลหิตสูง ความหมายของโรคความดันโลหิตสูงหรือ Hypertension คือภาวะที่มีความดันโลหิตสูงในเลือดกว่าปกติ ซึ่งทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นในการสูบเลือดไปทั่วร่างกาย ความดันโลหิตสูงมักจะไม่มีอาการเด่น แต่หากไม่ควบคุมและรักษาอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงได้ เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคไตเรื้อรัง 2. ประเภทของความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักคือ ความดันโลหิตสูงแบบปฐมภูมิ primary hypertension และความดันโลหิตสูงแบบทุติยภูมิ secondary hypertension ความดันโลหิตสูงแบบ primary hypertension เป็นความดันโลหิตสูงที่ไม่มีสาเหตุชัดเจน ซึ่งเกิดจากการรวมกันของหลายปัจจัย พันธุกรรม และสิ่งแวดล้อม เช่น การรับประทานอาหารที่มีเกลือสูง การขาดสารอาหาร การขาดการออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ และความเครียด Secondary hypertension เป็นความดันโลหิตสูงที่เกิดภาวะหรือที่โรคที่เป็นอยู่แล้ว เช่น โรคไต โรคต่อมหมวกไต หรือภาวะฮอร์โมนผิดปกติ ความดันโลหิตสูง สาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงนี้ สาเหตุโดยหลักๆ มี 2 ปัจจัยคือ ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ อายุ พฤติกรรม เชื้อชาติ ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขได้ โรคประจำตัว พฤติกรรมการกิน พฤติกรรมการใช้ชีวิต และการพักผ่อนไม่ตรงเวลา อาการของโรคความดันโลหิตสูงและภาวะแทรกซ้อน อาการของโรคความดันโลหิตสูง 1. ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ เลือดกำเดาไหล เหนื่อยหอบ ภาวะแทรกซ้อนโรคความดันโลหิตสูง 1. ที่หัวใจ เสี่ยงต่อหัวใจขาดเลือด 2. ตา จอรับภาพของตาอาจแตก มีเลือดออกหรือตาบอด 3. ไต การเสื่อมสภาพของการกรองไต 4. สมอง เส้นเลือดอาจตีบได้ 5. หลอดเลือดแดงใหญ่เกิดการโป่งพอง การป้องกันและการจัดการโรคความดันโลหิตสูง การป้องกันโรคความดันโลหิตสูงมีดังนี้ 1. ควบคุมน้ำหนัก 2. ออกกำลังกายการสม่ำเสมอ 3. รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ 4. จำกัดปริมาณแอลกอฮอล์ 5. ลดความเครียด การรักษาโรคความดันโลหิตสูง การรักษาโรคความดันโลหิตสูงประกอบด้วย 1. การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ลดเค็ม ควบคุมน้ำหนัก หยุดสูบบุหรี่ ลดการดื่มแอลกอฮอล์ 2. การใช้ยา ใช้ยาลดความดันโลหิตสูงตามที่แพทย์สั่ง เช่น ACE inhibitors ARBs Beta blocker Diuretic การติดตามและการตรวจสอบความดันโลหิตสูงเป็นระยะๆ เพื่อปรึกษาการรักษาให้เหมาะสม การรักษามักจะต้องควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและการใช้ยา เพื่อควบคุมความดันโลหิตสูงให้ปกติและลดความเสี่ยงของโรคแทรกซ้อน